โอเคผมก็กลับมาทีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกมไมค์ค a f t อยู่ในไมค์คลาสที่รอดอีพีที่แปดกันแล้วละอีกทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะไปอ่าไปไหนวะลืมแล้วอ่าก็ไปปัสสาวของฮ็อกฮอ n ลินใช่ไหมเออเ้าจะไม่ผิดนะฮะใช่ก็น่าและนะอีพีนี้ก็ไปตะลุยกัน เร่องอีพีนี้เนี่ยก็อ่าไม่ใช่ดิอ่าเมื่อวันเมื่อวานใช่ไหมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ามีคนมาตัดไม้ที่บ้านนะก็นี่เลยนะตัดไม้ก็ตัดกิ่งมะม่วงอะนะวันนี้ตื่นสายด้วยวันนี้ตื่นสายด้วยอะนะก็เออนั่นแหละคือบรรยากาศคือแบบโคตรได้อนะดูดิไม่ไกลแบบโอ้โห นั่นแหละนะโคตรง่วงเลยตอนนี้ยังง่วงอยู่ดิด,ดินะแต่ก็สร้างมันเถอะก็ที่ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานเพราะว่านั่นแหละมันมีคนมาตัดหมายนะก็เลยไม่ได้ลงตัดทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตื่นมาคิดว่าจะเสร็จเที่ยงนะก็ว่าจะตัดตอนเที่ยงแต่ไม่เสร็จบาลห้าโมงมโคตรนานเลยแต่ก็สร้างมันเถอะนะทุกคนโอเคก็มา จะของกันก่อนเลยอ่าเดี๋ยวไปป,ไป,ประตูไปปราสาทฮอกลินไปได้ใจ้งกันว่ามันชื่ออะไรนะลืมไปแล้วโอเคนี่ก็คือไปฟาร์มเพชรมานะนี่เจ็ดเม็ดก็จริงก็ไม่ค่อยจะมันมีรูปเดียวน่าจะเผิ่ลบทิ้งไปนั่นแหละแต่ก็ไปฟาร์มเพชรมาค่อนข้างจะเยอะเลยแหละอือฮึถ้าไม่เสียงเข้าขอใหด้วยนะ แล้วก็แบบบ้านอี่คืออะไรมาอีกเต็มมันก็ไม่รู้โอเคไปไปกันเลยทุกคนติ๊กของเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้ก็มาแล้วเนาะทุกคนก็คิดไี่แล้วเสียงค่อนข้าง,างจะเบาเลยเลยนะทึ้งพี่ก็พยายามพูดดังๆกันนะรู้แบบเหมือนตะโกนเลยอนะ่ะโอเคเขาขอบล็อกหน่อยนะเพราะว่าไม่มีบล็อกกดไป โอเคขุดไปอีกอ,อตรงนี้มีได้หรออันนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ยใช่เพิ่งเห็นตะก,กี้เลยอเดี๋ยวค่อยไปสำรวจกันแล้วกันนะขุดบอกแปได้ใช้นี่นี่โอเคเดี๋ยวไปตดปราสาทก,กันก่อนนะทุกคนรู้สึกว่าจะมีไอ้ตัวสีดำๆด,ด้วยนะมันชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว แต่ว่ามันจะตีเราตลอดเวลานะต้องให้เรามาใส่ชุดเกาะทองก็ตามโอเคยิงปิ้วยิงยิงยิงไม่ถ่านละยิงทิ้งเลยโอเคนี่ก็มาตีตีโอเคแล้วก็อีกอีกกี่ตัววะน่ะยิงพิ้ว โอเคแล้วก็ตรงนู้นโดนด้วยแล้วก็โดนด้วย,แล,วดดวยแล้วก็ตีใช้ได้เดี๋ยวว่าลองตัดแบบใหม่ๆดูนะโอเคตรงนี้ก็น่าจะมีนี่ไง,ไงมีหนึ่งตัวเห็นอยู่แวบๆโอเค ตีตีตีโคตรหน่วงอ่ะจริงอะหน่วงมากๆโอเคทุกคนเดี๋ยวก็ไปอ่าหากล่องอไปที่กล่องว่าเรารูดกล่องวางแบบโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วรูดกล้องอม,มองซ้ายมองขวามีหรือเปล่าดูดีๆก่อน อาจจะโดนตืมไม่รู้ตัวโอเคไม่น่ามีมัง้งอยู่เลยโอเคมีแ ma. มกมามาหรือเปล่าวะโอเคไม่มาก,ก็ทุบเลยขี้เกียจเก็บแหละทุบแล้วก็ทุบโอเคอเยอะใช้ได้ที่นี่ของก็เยอะแล้วนะ มีดาบด้วยดาบดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคเก็บจัดของแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนีย่ยเป็นทองแล้วก็เนื้อหมูเนื้อหมูออกมาทำไมเนี่ยก็สร้างมาเถอะรู้ไหมทียงรถเข้าหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวว่ามันมีรถเข้ามาโอเคแต่สร้างมาเถอะคงไม่น่าเข้าหรอกมัง้งก็วางบล็อกต่อ โอเคเดินดีๆดูดลงไปนอนตรงนั้นมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็ยิงไปก่อนแล้วกันนะตัวสีดำด้วยโอเคลงไปตีน่าจะไม่เป็นอะไรค่อ,คอยๆลงแล้วก็ตีน่วงโคตรน่วงอะ ก็ตีตีไม่ถึงโอเคตีอือมีตัวมันยิงอะโอ้มาแล้วมาแล้วตีตัวดำไม่ได้เดี๋ยนี่ยเพิ่งรู้เลยโอเคปิดแปลกลกันนะตีไม่ได้ดูมันขึ้นมามนขึ้นมาเยะแล้วยายละ,ยายละโอเคมาตรงน,นี้ก่อนลงไปซะแล้วก็ปิดปิด โอเคปิดป okay. okay. ิดไปชื่อชื่อโอเคปิดเรียบร้อยอืมเยอะมึงนก่นีนี่ยอ่าแล้วก็ไม่มีเหล็กไงแล้วว่าเอาละเอาละวามาลาดโอเคเดี๋ยวไปลุกของกันต่อ เดีไม่ใช่ไ,ไปเก็บของหรือของมันแน่นแต่น่าจะมีกล่องที่ยังไม่ได้ค้นอยู่นะอ่านี่ไงอู้มีขุดไดมอนด้วยขุดเหลวหนึ่งก็มีอันั้นด้วยทนะี่ะะลายลายของชิโกอืม,ม่จะเป็นแต่ก็จะเก็บมาแล้วกันนะเพราะว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นี่โอเคแล้วก็หินออกซิเดียน ไม่รู้ประโยชน์อะไรในหะ้เห็นสีไอ้เนี่ยดืย่มไปแล้วโอเคคนสิบร้อยแล้วก็กล่องหนึ่งเกิดดีก็ค่อนข้างจะอะไรไปก่อนดีอมอย่ไปมุมแล้วก็เมกมากทองเอาแรงซื้อเลรกก็แล้วกักวกกน แล้วก็น,นังสือก็ดีอยู่เอามาแทนอ่าโอเคพิงแอกแก้พังแล้วดาบไม่ค่อยดาบใกล้พังโอเคแล้วก็เอาธนูมาดาบช่างมาเถอะแล้วก็เก็บหินไปหินหรือบอกทองนี่จะไม่ได้โอเคดูดีๆไม่งั้นลงไปนอน เดี๋ยวก็เอาขอไปเก็บก่อนเนาะดูดีๆแหละโอเคเดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่โอเคมาอีกันรอบที่สองอตรงนี้ก็วางแล้วว่าไปรู้สึกว่าจะเกิดใหม่มใ,ชใช่ไหมตรงนี้รู้สึกฆ่าไปแล้วนะแล้วก็เผาไป โอเคเรียบร้อยเสียงเริ่มแหบแล้วทุกคนนี่แค่สิบเดียดทีเดียดเดียวเสียงเริ่มแหบแล้วโอเคตรงนี้อีกอ่ากล่องขอไปสักกล้องหนึ่งก็แล้วกันนะเดี๋ยวกล้องมันมันใกล้ครบแล้วขี้เกียจคาบหน่อยไม่เป็นไรโอเคตรงนี้ก็น่าจะอ่าวางลาวาไปโอ๊ย ใครมาตีดิแะให้ดูนะโอ้โหจบแล้วจบแล้วเอ,อือตายใครมันตีกูวะดีย่ยโอ้โหแหแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะทุกคนเดี๋ยวก็อ่าโอเคครสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับผมไปบ่าแล้วอีกทีทุกคนนะครับ